สายมูต้องฟังทางนี้นะครับ เคล็ดลับการไหว้เจ้าที่เจ้าทางในปี หกเจ็ด ของทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีจะเป็นอย่างไรไปฟังพร้อมๆกันครับ เรื่องนี้นะครับทุกคนโหรรัตนโกสินทร์นะครับก็ได้มีการออกมาแนะนำเคล็ดลับการไหว้เจ้าที่เจ้าทางในปี หกเจ็ด ของคน สิบสอง ลัคนาราศีดังต่อไปนี้นะครับเขาบอกว่าไหว้ให้ปังต้องไหว้ให้เป็นด้วยนะครับ ขอได้ไหว้รับยิ่งไหว้ยิ่งเฮงปังดังรวย วินาทีนี้เก่งไม่กลัวกลัวเฮงนะครับ เจ้าที่เจ้าทางก็คืออะไร เจ้าที่เจ้าทางคือจิตวิญญาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่สิงสถิตในอาณาบริเวณบ้านของเรา ตั้งแต่เทวดาเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนผีบรรพบุรุษนางไม้ ให้นับรวมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ใครควรไหว้ไหว้ที่ไหนไหว้เมื่อไหร่ไหว้อย่างไรนะครับหนึ่งคนที่มีดาวประจำดวงเป็นดาวจิตวิญญาณนะครับก็คือ ดาวราหูดาวมฤตยูดาวพฤหัสดาวเกตพวกจิตสัมผัสทั้งหลายรวมถึงผู้ที่มีดาวมฤตยูดาวราหูสถิตราศีสิงห์คนที่บูชาวัตถุมงคลไว้เต็มบ้านไปหมดพระพุทธรูปรูปพระเกจิพระผงพระเหรียญพระองค์พระองค์เทพองค์เทวีทั้งหลายสายกุมารผ้ายันทุกสำนักนะครับอันนี้เขาบอกว่าใครควรไหว้ไหว้ที่ไหนนะครับ สองไหว้ที่บ้าน บ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์เช่าคอนโดหอพักบริเวณที่อยู่อาศัยไหว้ได้หมดแต่ต้องมีศาลเจ้าที่เจ้าทางศาลตายายหรือว่าหิ้งพระนะครับ ห้ามออกไปไหว้นอกบ้านทางสามแพร่งดึกดื่นมืดค่ำเด็ดขาดไม่รับรองความปลอดภัยนะครับ สามไหว้ได้ทุกวันนะครับแต่เน้นวันโกนวันที่อำนาจของดวงวิญญาณแรงที่สุดไหว้ได้ทุกวันตั้งแต่เช้าจรดเที่ยงคืนนะครับสี่เครื่องเซ่นไหว้นะครับไหว้ได้ทุกชนิดเลยนะฮะตั้งแต่น้ำขนมผลไม้อาหารคาวหวานหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยดอกไม้สดจุดธูปห้าดอกหรือเก้าดอกหรือกำยานแท่งตามแต่สะดวกเลยห้ากล่าวคำถวายนะครับ กล่าวคำถวายเครื่องเซ่นไหว้ให้พูดภาษาไทยตามปกติไม่ต้องท่องบาลีไม่ต้องมีบทสวดอะไรเลยจิตของเราที่ตั้งมั่นจะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญที่สุดนะครับโหรบอก คนที่ไหว้แล้วดีไหว้แล้วโดนไหว้แล้วปังปุริเย่จะรู้สึกตัวเองด้วยได้ว่าไหว้แล้วมีความสุขนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาคุ้มครองให้ตนเองและคนในบ้านปลอดภัยมีโชคลาภเงินทองสำเร็จทุกครั้งที่ร้องขอนะครับคนที่ไหว้แล้วปัญหาเยอะนู่นนี่นั่นนี่ไม่ได้นี่อาจไม่ใช่ทางของคุณนะครับไม่ต้องไหว้ อันนี้เขาบอกแบบนี้นะครับลัคนาพฤษภนะครับพิจิกมีนกรกฎกันและมังกร ปีหกเจ็ด หกลัคนาจะมีประสาทไวสัมผัสต่อเรื่องจิตวิญญาณหลายคนรับแรงกระทบไม่ไหวอาจจะมีอาการเหมือนโดนทำคุณไสยอารมณ์แปรปรวนขาดสติคนดวงตกจะมีอาการเจ็บป่วยโดยไม่มีสาเหตุนะครับรักษาไม่หายชีวิตพลิกผันตกต่ำคนดวงดีมีโอกาสได้ไปต่างประเทศเออได้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับคนต่างชาติเสริมชะตาแบบนี้นะครับไหว้เจ้าที่เจ้าทางและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกวันทุกวันวันโกน ด้วยสำรับข้าวปลาอาหารของคาวน้ำหวานผลไม้หมากพลูเท่าที่มีนะครับ คนมีเคราะห์จะพ้นภัย อันตรายได้ราวปาฏิหาริย์ทรัพย์สินเพิ่มพูนมีโชคดีอย่างไม่คาดฝันนะครับ อ่ะลัคนาราศีเมษ ผ่านร้อนผ่านหนาวมานับไม่ครั้งไม่ถ้วนชีวิตกลับเข้าสู่ความสงบสุขไหว้เจ้าที่เจ้าทางขอแก้วแหวนเงินทองและสุขภาพแข็งแรงลัคนามิถุนไหว้ขอโอกาสที่ดีในการทำงานนะครับลัคนาสิงห์ไหว้ขอเรื่องการงานและสุขภาพลัคนาตุลไหว้ขอมีชัยชนะเหนือศัตรูปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ลัคนาธนูไหว้ขอโชคลาภและปัดเป่าอุปสรรคในชีวิตลัคนากุมไหว้ขอเงินทองและทรัพย์สมบัตินะครับในปีหกเจ็ดนี้อยากเฮงปังแบบไม่โดนหลอกทำบุญเสียเงินฟรีก็ต้องไหว้ด้วยตัวเองเทวดาจะได้จำหน้าได้นะครับอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับจากโหรที่มีความรู้เรื่องของจิตวิญญาณเรื่องของการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางนะครับเอาละครับทุกคนเรื่องแบบนี้เนี่ยใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับที่สำคัญการไหว้เนี่ยไม่เสียหายอะไรนะครับสาธุ